คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ ผลของเมื่อวานครับผม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แอนให้เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม สามตัวเก้าหนึ่งห้ากับเก้าสี่หกครับ สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้านะครับ ตัวกันเป็นเก้าห้ากับเก้าหก ผลปรากฏว่าพิเศษออกเจ็ดศูนย์สี่กับสามหกครับ ได้รูดสี่นะครับผม สองสี่เนาะ ปกติครับแปดห้าศูนย์กับเจ็ดหนึ่งอันนี้ก็ได้แค่รูดหนึ่งครับผม เจาะไม่เข้าเนาะ วี พี ครับหกหนึ่งสามกับสองสามก็ รูดหนึ่งเหมือนเดิมครับ ก็สรุปก็ได้แค่ รูดนะครับผมสามรอบเลย เข้าแค่รูดนะครับ เจาะไม่เข้าครับผม สำหรับวันนี้ครับ น้อยรวม น้อยพิเศษ น้อยปกติ น้อย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นหกนะครับ เด่นแปดรองหกครับผม เด่นสามตัวหนึ่งแปดห้าครับ เด่นสามตัวได้หนึ่งแปดห้านะครับผม รองสามตัว เจ็ดหกศูนย์ ต่อไปเป็นสองตัวครับสองตัวก็จะมาจากการเอาสามตัวไปตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดครับเด่นสามตัวหนึ่งแปดห้านะครับผมตัดสองตัวได้แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับแปดห้าครับผม แปดหนึ่งกับแปดห้านะครับ รองครับ รองหกครับผมรองสามตัวเจ็ดหกศูนย์ ตัดสองตัวได้ หกศูนย์ครับผม กับหกเจ็ดครับผมหกศูนย์กับหกเจ็ดนะครับ อ่าต่อไปเป็นตัวกันนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นครับหนึ่งห้า แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม เจ็ดศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะครับ น้อยรวมครับผมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ได้เด่นแปดครับผมเด่นแปดรองหกนะครับ เด่นแปดรองหกนะครับผม เด่นสามตัวหนึ่งแปดห้ารองสามตัวเจ็ดหกศูนย์ครับผม เด่นสามตัวครับหนึ่งแปดห้ารองสามตัวเจ็ดหกศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับแปดหนึ่งแปดห้ารองสองตัวหกศูนย์หกเจ็ด ตัวกันนะครับหนึ่งห้ากับเจ็ดศูนย์ครับผม เด่นสามตัวครับแปดหนึ่งแปดห้าอ่าขออภัยครับเด่นสองตัวครับแปดหนึ่งแปดห้ารองสองตัวครับผม หกศูนย์หกเจ็ดตัวกันนะครับหนึ่งห้ากับเจ็ดศูนย์ครับผม แล้วก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดนะครับเด่นแปดรองหกครับผมก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ